นะคะหนุ่มบ้านโฮงก็สั่งฟู้ดแพนด้านะคะ สั่งพิซซ่านะคะมากินนะคะ เดี๋ยวรอฟู้ดแพนด้ากันเนาะค่ะเนาะ
ตอนนี้ฟู้ดแพนด้าก็มาแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดประตูไปเอาเนาะ
เรากำลังจะไปเอา พิซซ่านะคะที่สั่งของฟู้ดแพนด้าเอาไว้นะคะเนาะ ออกจากที่พักไปเอานะคะเนาะ ฟู้ดแพนด้า
เป็น300
ตอนนี้หนุ่มบ้านโฮงก็ได้พิซซ่ามาแล้วนะคะเนาะ สั่งไก่แล้วก็พิซซ่าชิคเก้น แล้วก็ขนมปัง กระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราได้พิซซ่ามาแล้วนะคะมากินกันแล้วนะคะ